ที่รัก นี่คุณจะไปจริงๆเหรอกี้
โหตั้มฉันแค่ไปหาเพื่อนตรงคาเฟ่ตรงนี้เองค่ะ
โอเคครับ งั้นก็ขี่ดีๆนะ รีบไปรีบกลับนะ
จ้ารู้แล้วจ้ะ ไปก่อนนะคะ
กลับมาซะเย็นเลยนะที่รัก
<laughs> พอดีเขาคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อยอะค่ะ เฮ้ย เบาะไปเปื้อนอะไรเนี่ย นี่มันแป้งนี่ใครเล่นพิเรนเอาแป้งมาโรยบนเบาะวะเนี่ย
ก็คงเป็นพวกชอบเล่นพิเรนอะมั้ง
แย่จังเลยค่ะวันก่อนเนี่ยกี้เพิ่งล้างรถมาเองอะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเอารถไปล้างให้ พอดีจะออกไปหาเบเหมือนกัน
อ๋อค่ะรีบกลับมานะคะ
จ้ะ
อ่ะ อืม ร้อนจังเลยนะ ถึงบ้านสักที พี่ว่านะ เราเข้าไปเปิดแอร์ฉ่ำๆแล้วก็นอนดูซีรีส์กันดีกว่านะ
แค่ดูซีรีส์เองเหรอ
อย่างอื่นเนี่ยใครว่ากัน
เฮ้ย คราบแป้งมาจากไหนวะเนี่ยตอนออกมาไม่เห็นเลยนี่หว่า
เฮ้ย แป้งจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยสวยแล้ว
อะไรเหรอ
ไปเอาแป้งมาเร็ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เออไปเถอะนะ
อ่ะ เอ้ย กี้ทำอะไรอ่ะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอที่จู่ๆมีคราบแป้งที่บ่อแบบเนี้ยฉันว่าตั้มคงสงสัยแน่เลยว่ากี้มีคนอื่นอะ
เอ้าแล้วทำไงต่ออ่ะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละตั้มเนี่ยเอาผิดกี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าตั้มไม่มีหลักฐานอีกอย่างถ้ากี้กลับไปอะแล้วแป้งในบ่อมันยังเท่าเดิมอะตั้มคงเลิกจับผิดกี้เองแหละ
แหม ฉลาดจริงๆเลยนะ
งั้น เราเข้าไปดูซีรีส์กันดีกว่านะคะ
ได้เลยแล้วอย่าลืมเรื่องนั้นด้วยล่ะ
คิดจะตลบหลังคนอย่างนางกี้เร็วไป10 ปีนะจ๊ะที่รัก
เอ้ย เอาตั้ม มาไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะมีอะไรปะ
เปล่าวะก็แค่ มีเรื่องคิดมากนิดหน่อยอะ
เอาเรื่องอะไรวะมานั่งก่อนมา
ฉันคิดว่ากี้มีคนอื่นวะช่วงนี้กี้ทำตัวแปลกๆอยู่ไม่ค่อยติดบ้านเลย
เฮ้ย แกคิดไปเองเปล่าวะฮะแกคบกับกี้ตั้งนานแล้วด้วยแถมแต่งงานกันแล้ว แกคิดแบบนี้มันได้อะไรขึ้นมาวะฮะ แกทำแต่งานมั้ง กี้ก็คงเบื่อๆอยากไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนผู้หญิงบ้างอะนิดหน่อยแหละ
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกันมึง
โอ้ยตั้มไม่ต้องคิดมากหรอก ไหนๆก็มาแล้วอะดื่มมาหน่อยป่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันเนี่ยไปซื้อเครื่องดื่มแบบเย็นเจี๊ยบๆเลยที่หน้าปากซอย
งั้นเดี๋ยวฉันหาแก้วรอแล้วกัน
สุดยอด รู้ใจ
กี้ นี่คุณจะออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ อยู่ไม่ติดบ้านแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะมีลูกให้ผมเนี่ย
โอ้ยที่รักเขาแค่ออกไปคลายเครียดกับเพื่อนเองเรื่องมีลูกเนี่ยเขามีให้ที่รักอยู่แล้วแต่วันนี้เขาขอออกไปผ่อนคลายกับเพื่อนก่อนนะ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 
ก็ได้
จะว่าไป ขอตังค์หน่อยสิ
ใช้ประหยัดหน่อยนะคะ
จะประหยัดทำไมอ่ะที่รักหาเงินเก่งจะตาย
จ้า งั้นขี่รถดีๆนะ รีบไปรีบกลับล่ะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยอยากกินอะไรอยากได้อะไร เอาเลยนะคะ
เฮ้ย ไอ้ตั้มมันให้มาเหรอ
ใช่ค่ะโคตรโง่เลย <laughs> แล้ววันนี้นะคะมันคุยกับฉันเรื่องลูกอะไรเนี่ยแหละค่ะไร้สาระมากเลยอะ
โอ้ยมันอาจจะไม่ไร้สาระก็ได้
หมายความว่ายังไงคะ
คุณคิดดูนะไอ้ตั้มเนี่ยมันรักคุณมากขนาดนี้ แล้วถ้าคุณมีลูกให้มันอะ ฮะ มันจะรักคุณกับลูกมากขนาดไหนและสมบัติทั้งหมดเนี่ยนะมันก็ต้องตกเป็นของคุณกับลูกของคุณ ทีนี้แหละ ถ้าคุณอยากมีลูกเนี่ยเด็กคนนั้นนะ ผมก็ทำให้ได้นะ
แล้วจะรออะไรล่ะคะ เช็คบิลเลยไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
ที่รักคะที่รัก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  ที่รักดูนี่สิคะฉันท้องแล้วค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอกี้ เฮ้ย ผมดีใจสุดเลยอะกี้ ขอบคุณนะครับที่มีลูกให้ผม ผมสัญญานะกี้ว่าผมจะยกทุกอย่างให้ลูกของเรา
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผลอัลตราซาวด์ออกมาเนี่ย ผมจะจัดงานเฉลยเพศของลูก แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาร่วมยินดีด้วย ดีไหม
ดีค่ะคุณนี่น่ารักที่สุดเลยนะคะฉันรักคุณที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้มยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณจ้า เชิญนั่งเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีใจด้วยนะเพื่อนมีลูกสมใจสักทีอ่ะ
ขอบใจมากนะเว้ยมึง
เออ แล้วกี้อ่ะ
แต่งตัวอยู่มั้ง นี่ไง มาพอดีเลย
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาร่วมงานของเราสองคน แล้วก็ขอบคุณที่รักด้วยนะคะที่จัดงานน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เกียร์ค่ะ
อะไรที่เป็นความสุขของคุณนิกกี้ ผมทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ
งั้นเรามาร่วมปาร์ตี้กันก่อนที่จะดูผลอัลตราซาวด์กันดีกว่านะคะ ตามคะกี้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
พร้อมแล้วไหมครับทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มเปิดแผ่นป้ายกันเลยนะครับ
งั้นกี้ขอเริ่มก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยจ้ะ อืม แสดง
นี่มันบ้าอะไรกันอะตั้ม
เอาก็เฉลยไง แต่ไม่ใช่ผลอัลตราซาวด์แต่เป็นเฉลยพฤติกรรมชั่วๆของเธอกับไอ้เพื่อนเลวอย่างไอ้เบ้นั่นแหละ
เอ้ยนี่แกรู้เรื่องนี้ได้ไงวะฮะ
ก็ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนที่ฉันไปหาแกไง ที่แท้เป็นแกนี่เอง ไอ้เบ
ไอ้ตั้มทำไมแกต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยวะ
ใช่ คิดบ้างไหมว่าทำแบบเนี้ยฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอะ
ถ้าหน้าบางกันนักอะแล้วทำเร็วตั้งแต่แรกทำไมวะ ฉันไม่ได้เป็นคนบังคับให้ใครทำนะเว้ยแต่ถ้าใครทำฉันก่อนมันก็ต้องได้รับกรรมเหมือนกัน
ทำได้ยังไงอะโคตรชั่วเลย
สงสารพี่ตั้มเลยทำได้ไงวะไร้ยางอายที่สุด
จริง หญิงก็ร้ายชายก็เลว
เอ้ย พวกแกหุบปากไปเลยนะเว้ย
ตอนทำไม่คิดอะที่ตอนนี้มาอายเหรอ
อีโถ่
เดี๋ยวก่อนพี่ นี่ เอาไปด้วย จะได้ไม่ต้องกลับมาอีก ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ มา เชิญกลับได้ละ ขอบคุณนะทุกคน
ว้าย
เฮ้ย กี้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงดังปังเสียงอะไรแตกเหรอ
ไม่ค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ ใครก็ไม่รู้เอาหินมาปาใส่ฉันนะคะ
ฮะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ค่ะฉันไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วไอ้นั่นน่ะมันปาหินมาจากทางไหนเดี๋ยวผมไปสั่งสอนมันให้
ฉันเห็นมันวิ่งไปตรงนู้นแล้วอะค่ะ
ได้แล้วครับเดี๋ยวผมไปจัดการมันให้ คุณกี้ครับ ผมขอโทษนะครับ มันวิ่งไวมากเลยอะผมตามมันไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะมันคงเป็นพวกไอ้โรคจิตแถวนี้แหละมั้งคะ
คุณกี้ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
ค่ะงั้นกี้ว่าเราไปเดินเล่นกันต่อเถอะนะคะ
คุณกี้เนี่ยสวยหุ่นดีตรงปกตามแอปโปรไฟล์หาคู่เลยนะครับ
อาร์ตคะขอบคุณคุณมากนะคะที่มาเดทกับฉันอะ
โหผมต่างหากเหรอครับต้องขอบคุณคุณน่ะ แต่หลังจากนี้ไป คุณอย่าเพิ่งทิ้งผมเลยนะ เรามานัดเดทกันเรื่อยๆได้หรือเปล่า
ฉันไม่ทิ้งคุณหรอกนะคะแต่ว่าฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วอะงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับ ก่อนไปเนี่ยผมขออะไรคุณได้ไหม
ขออะไรคะ
ขอ กอดคุณหน่อยได้ไหมครับ
งั้นฉันกลับก่อนนะคะ ไว้ฉันจะทักไปหาใหม่ค่ะ
ครับ ไว้เจอกันนะครับ ผมชอบคุณมากเลยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ โหยนึกว่าจะรวย เสียเวลาว่ะ มีแค่ 6,000 เนี่ยนะ ฉันใช้วันเดียวก็หมดละ ไม่ทักไปให้เสียเวลาหรอก คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ มีกล่อง Wi-Fi บนหัวด้วย โอ๊ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ข้าวเที่ยงก็อิ่มเกินพุงจะออกแล้วเนี่ย
คุณกี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไอซ์ปะ
ครับ โห คุณกี้นี่ตัวจริงเด็ดกว่าในรูปอีกนะครับ
บ้า คุณไอซ์ก็ล้อหล่อนะคะ หล่อกว่านี้รูปเยอะเลยค่ะ
คุณก็ว่าไป แล้วนี่คุณกินมื้อเที่ยงมายังครับ
ยังค่ะยัง หิวหิวค่ะ
งั้นคุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อหนึ่ง
ยินดีค่ะ
งั้นไปกันครับ เชิญนั่งครับคุณกี้ ร้านอาหารร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ
คือ ฉันขอไม่นั่งดีกว่าค่ะ
เอ้าไม่นั่ง แล้วจะกินยังไงเหรอครับ
ฉันถนัดยืนกินมากกว่านะคะ
ยืนกิน ทำไมไม่นั่งล่ะครับ คุณไม่เมื่อยเหรอครับ
อ๋อ คือว่าฉันเนี่ยยืนกินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ งั้นฉันขอยืนกินแล้วกันนะคะ
อ๋อ เชิญครับ
อาหารมาแล้วนะครับ น่ากินทุกจานเลยนะครับ เชิญคุณกี้ทานได้เลยครับ
ค่ะ หืม อร่อยจริงๆด้วยค่ะคุณไอซ์
ผมดีใจนะครับที่คุณกี้ชอบอะครับ งั้นไว้วันหลังเรามาทานกันอีกไหมครับ
มาค่ะ มาแน่ๆค่ะ
นี่ครับ
ไอซ์คะ ช่วยหยิบกระดาษทิชชู่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ งั้นเดี๋ยวกี้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่ากินน้ำเยอะไปหน่อยอะค่ะ
เชิญเลยครับ รีบๆกลับมานะครับ ผมคิดถึง
ค่ะ
นี่พวกคุณเป็นใครกันนะครับ มีอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
คุณครับ คุณฟังผมนะครับ เลิกคบกับกี้ซะ
ฮะ นี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม คุณถึงกี้เหรอ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นครับ คือคุณกี้เนี่ยเขาเป็นมิจฉาชีพครับ หลอกปล้นคนจากแอปหาคู่อะ
ฮะ ว่าไงนะ
คนอะไร น่ารักเป็นบ้าเลย สะโพกนี่ของแท้เลย โห จะจีบให้ติด เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย
เงียบๆอย่าตะโกน
ทำไมอ่ะ นี่คุณจะทำอะไรผมอ่ะ จะปล้นเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ได้ปล้น แค่จะเตือน คุณเจอกี้ที่แอปหาคู่ใช่ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะเขาเป็นแฟนคุณเหรอ
ก็เป็นแค่แฟนเก่าที่เจอจากแอปหาคู่เหมือนคุณนั่นแหละ ผมเตือนเลยนะอย่าไปคบกับกี้เลยยายเนี่ยมันร้าย
ร้ายยังไง
ผมเสียเงินไป300,000ทองอีก3 เส้นรถอีก1 คัน ผมโดนยายเนี่ยปอกลอกจนแทบหมดตัว ไม่รู้นะคุณจะเชื่อไหม เดี๋ยวผมให้ดูนี่
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ ทำไมผมไม่เห็นรู้ตัวเลย
ก็ยายเนี่ยมันทำไปกี่คนแล้วล่ะ
งั้นเอางี้ไหมครับ เรามาแก้แค้นหนังนั่นกัน แล้วเอาเงินเราคืนมา
ฮะ คุณมีแผนเหรอ แล้วคุณจะทำยังไง
ผมคิดแผนได้แล้ว
ไม่จริงอ่ะผมไม่เชื่อ คุณเอาอะไรมาพูดเขาก็ดูออกจะน่ารักดีนี่ครับ
ถ้าไม่เชื่อคุณก็ดูที่คอคุณดิ
เฮ้ย ทองฉันหายไปไหนเส้นหนึ่งวะ ไอ้เส้นนั้นอะราคาเป็นแสนเลยนะเว้ย
นั่นไงครับผมบอกคุณแล้วครับทิ้งมันไปเลยคุณระวังคุณจะเสียเป็นล้านนะครับ
ไม่
ฮะ
ทิ้งธรรมดาก็ไม่สะใจสิครับ ผมว่า พวกเราต้องทำอะไรสักอย่าง
มันต้องแบบนี้สิครับ งั้นเอางี้นะครับคุณทำตัวปกติไป เดี๋ยวที่เหลือพวกผมจัดการเอง
ไอ้คะฉันว่าฉันอิ่มแล้วล่ะค่ะ
อิ่มแล้วเหรอครับ ผมเห็นคุณกินไปแค่นิดเดียวเองนะครับ
คุณก็เห็นว่าฉันตัวแค่นี้เองนะคะกินคำสองคำก็อิ่มแล้วค่ะ
งั้น ผมอิ่มแล้วก็ได้ครับ
อ่ะไม่เอาสิคะคุณกินต่อได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันรอ
ไม่เป็นไรครับผมอยากพาคุณไปเที่ยวที่อื่นต่อครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ กี้ นี่มันอะไร
ไอ้คะคุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะคุณใจเย็นๆนะคะ
นี่มันทองของผมนี่ คุณเอาไปทำไม ผมส่งคุณเข้าคุกได้เลยนะกี้
ไม่นะคะไอ้ คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะนะคะ
จะแถอะไรอีกเหรอฮะนางตัวดี
คือแม่ฉัน ป่วยค่ะ ฉันต้องหาเงินไปรักษาแม่ ฉันก็ต้องทำแบบนี้อะค่ะ ฉันขอโทษนะคะ แม่ฉันป่วยจริงๆนะคะ
โธ่คุณ มุกตื้นๆแบบเนี้ยใครๆเขาก็เล่นกันครับ มันซ้ำหมดแล้ว คุณครับ โทรแจ้งตำรวจเลยครับ
คุณคะ แม่ฉันป่วยจริงๆนะคะ
แต่ตอนเราคบกัน คุณบอกผมว่าแม่คุณเสียไปแล้วนี่
คุณคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ อย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะคุณ ฉันจะคืนเงินให้พวกคุณทั้ง3คนเลยค่ะ
ผมโทรแจ้งตำรวจแล้วล่ะ ตำรวจกำลังจะมา
ไอ้คะ ฉันขอโทษนะคะ คุณไม่รักฉันเหรอคะ คุณช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอคะ
ตอนแรกผมก็ชอบคุณนะกี้ แต่ตอนเนี้ยผมเข็ดแล้วล่ะ ถ้าคุณไม่ติดนิสัยขี้ขโมยนะ เราคงได้คบกันไปแล้วล่ะ โชคดีในคุกนะกี้
ไม่นะ ไม่